ค่ะเราอยู่พวกเราอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะบรรยากาศในเรือนะคะ ที่เราเพิ่งจะล่องเรือผ่านไปนะคะเป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆเลยนะคะแล้วเราก็มีการโชว์มินิคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะ หลาย ๆ เพลงนะคะ
ต้องครับถูกต้องที่สุดเลยสนุกมากแล้วก็หวังว่าน่าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราและแฟนคลับได้ทำร่วมกันอีกครับ
ใช่ค่ะ มันมากเลยนะคะ
ถึงแม้ถึงแม้โชว์ของเราวันนี้นะคะ เราต้องใช้การทรงตัวอย่างสูงในการร้องเพลงค่ะ แล้วก็ร้องไปโคงไปแต่เราก็ยัง entertain ทุกคนได้เหมือนเดิมและทุกคนก็ไม่มีการเมาเรือเมื่อกี้ถามแล้วเช็คแล้ว
อยากให้เรือที่จริงอยากให้เรือล่องไปถึงอิตาลีเลยนะคะ เพราะว่าเพราะว่านี่แค่ชั่วโมงเดียวนะคะ ไม่ได้อะไรมากมายเลยนะคะ เราอยากจะร้องให้ไปทั้งคืนสักสามสิบสามร้อยเพลงก็ว่าไปนะคะ
ตอนนี้นะครับ พวกพวกเราก็จะขึ้นขึ้นบกแล้วขึ้นบกไปถ่ายรูปกับแฟนคลับข้างบน
อ่า
แต่ก่อนนั้นน่ะซานี้จะโชว์กระโดดน้ำ
จะบ้าเหรอนั่นแหละค่ะก็สนุกมากๆเลยนะคะ หวังว่าโอกาสหน้าถ้าเกิดใครไม่ได้มากับเรานะคะ หวังว่าจะมีโอกาสได้มากับเราครั้งหน้านะคะ กับ X Club นะคะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
เรานั้นรักใครแต่รู้ดีว่าเรานั้นดูแลไม่ได้เราคงต้องยอมเจ็บเพื่อปล่อยเขาไป ฉันพยายามทำทุกๆอย่าง ฉันพยายามให้เรานั้นไปด้วยกันให้ไหว แต่ชีวิตที่เราเลือกเป็นเส้นทางที่เราเลือกเดินมันพาเรามาถึงวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่ได้เสียใจ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งหรือทำใจได้